ได้มึงวิ่งไปต่อยเขาทำไมเมื่อกี้ ไม่ต่อยเขาทำไม
ต่อยเขาไปสองหมัด
วิ่งไปต่อยเขาทำไม
ตลาดวิ่งไปต่อย
ได้หรอ
เออตลาดวิ่งไปต่อย
ไม่คือปืนไม่ขึ้นมือขอโทษด้วยขอโทษด้วยปืนไม่ขึ้นมือขอโทษขอโทษ
วิ่งไปต่อย
ไม่จะเอาใช่ไหม
อันนี้ของลุงสรุปก่อนเลย
กูบอกว่าหลอดหมดไอ้เหี้ยจี
ของลุงสรุปก่อนหรือว่าโดนผมเหยียบครับ
ไม่เขาหลอดหมดครับ
หลอดหมด
อ๋อหลอดหมด ไม่ ขี่เชียว ปืนไม่ขึ้นมือกลายเป็น
ได้เท่าไหร่อ่ะได้เท่าไหร่อ่ะโอ้ยเฮีย400 ล้านไอ้สัตว์ โอ้โหเฮียไม่เอ๋อดวงดีไอ้เฮียลงไป340 ล้านไอ้เฮีย สัตว์เฮีย400 กว่าล้านอ่ะมึงเล่นกันแบบบ้าบ้าเกิน ไอ้แจ็คตะกี้เจอคู่หูอ่ะ MJ อ่ะไอ้เฮียพวกมันหมดบ้านอ่ะ20 กว่าคนอ่ะ
เอาผมเกือบหายแล้วเมื่อกี้
ใช่หรอ
ผมไม่มีบัตร
โดนรอบสองเหรอ
ใช่ครับทั้งตัว บวก5ปืนไม้พูบวก5สนับแฉลง
แล้วมึงไปโดนที่ไหนอ่ะ
โดนผมจะมาเอาบัตรเนี่ยครับที่เลเวล
อ๋อมึงโดนอุ้มเหรอ
ใช่ครับใช่
เฮียตื่นเต้นปะ
ไม่ครับ
เฉยๆนะ
เวลาหายได้เรียกมันเยอะๆไง
เออโอ้ยถ้ามึงเรียกโอ้โหไอ้ที่กูเรียกกูว่าเรียกพังอ่ะไอ้สัตว์ ไอ้เฮียถ้าเรียกอ่ะเรียกพังเลยอ่ะปืนบวก5เท่าไหร่อ่ะ30 กว่าล้านอ่ะไอ้เฮียแล้วของในตัวมึงอีกอ่ะอาวุธกี่ชิ้นอ่ะ
สนับเยอะผมพกมาทั้งตัว
เว้ยมันต้องจ่ายกับ200 กว่าล้านอ่ะกูว่านะ โอ้มาชดใช้ชาติไหนจะหมดอ่ะไอ้เฮียกูบอกเลยถ้ามันเอามึงหายอ่ะ
ให้มันขึ้นให้ผมใหม่อ่ะ
เออไอ้เฮีย
ร้องอ่ะ
กรี๊ดอ่ะไอ้สัตว์
เอาผู้ชายมานี่เหรอครับ ฉีดน้ำเกลือหน่อยครับ เอาอะไรเนี่ย น้ำเกลือครับน้ำเกลือ
อันนี้เกลือไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่
1864ครับ
ใส่บิลเลยครับใส่บิลเลย
1,500ครับ
ใส่บิลเลยครับสุดหรอ หมอมีสบู่มีอะไรมีอาหาร
เรียบร้อยครับ มีครับมี
ขอได้ไหม
ครับ
ขอไม่ได้ครับแต่ขายได้ครับ
อ่ะเอา มีอาหารไหมไม่มีโทรศัพท์เลยอ่ะ ผมไม่มีโทรศัพท์
กดเงินก็ได้ครับ เอาถ้าหรือจะยืม
จะเอาบัตรเดี๋ยวครับผมจะไปเอาบัตร
แป๊บนึงกดตังค์ให้หมอก่อน เลขอะไรหมอ
1794ครับ
ไม่ต้องทอน
ขอบคุณครับ
ไอ้เหี้ยเปิดโบสถ์พนันกันน่ะไอ้แจ็ค400กว่าล้าน500กว่าล้านน่ะมึงเปิดบ้างปะ
อะไร
มึงได้เปิดพนันบ้างปะเวลามึงโดนอุ้มโดนอะไรอะ
ไม่ค่อย
เปิดบ้างดิไอ้เหี้ยของมึงแค่แชทช่องมึงน่าจะพอยเยอะอะเอามันมาใช้บ้าง
ชอบเอ๋อครับช่วงเนี้ย เดี๋ยวนี้ก็ปัญญาอ่อนทะเลาะกับเด็ก
แชทอะนะ <laughs> กูก็เป็นเหมือนกันกูก็เป็นเหมือนกันตอน
เรื่องอะไรก็ไม่รู้
มันว่าไงไอ้เหี้ย ยามลบอ่ะเราโจมตีฝ่ายศัตรูเว้ยยามสงบอ่ะทะเลาะกันเองไอ้เหี้ยมันเอานิสัยพวกเรามาไงมันเริ่มติดมันเป็นปมละ เริ่มติดนิสัยแบบเป็นปมเล็กๆอยู่ในใจละ
ใครเข้าแก๊งเรามาใหม่อย่าเจไดแล้วผมว่ามันโดนด่าชัวร์ผมรู้เลยอะ ที่มันทำรถเลยมันโดนด่าแน่มันลง stream จริง <laughs> มันโดนแชทด่าลง stream เลยอะ
มันเริ่มแบบว่าเข้าเส้นแล้วแบบว่าแบบยามสงบสุขอะอยู่เฉยไม่ได้อะไรประมาณเนี้ย
เริ่มบ้า
เริ่มบ้าเวลาพอแบบมีศัตรูอะแล้วก็จะจับมือกันไว้ถึงภาพปะ จะจับมือกันช่วยรบอะอะไรประมาณเนี้ย
แต่ผมใส่เกราะไม่ได้ครับ
อะไรอะดิดดิ
ผมครับเกราะไม่ได้
เอาเข้าใหม่เดี๋ยว
ผมไม่มีเกรดในตัวเกรดสูตร
บอกเอ็กดิ
ลุงยิงผม
ไอ้มึงเอาบัตรประกันไงสัตว์
หมดแล้ว เสร็จละเสร็จละเสร็จละเดี๋ยวกูดูกุญแจ159มึงเรียกอะไร
เลข1092
นี่เดี๋ยวไปเจอกระดาษนะ
ใช่ไหมแชท ยามสงบอ่ะไอ้เหี้ยเราลบกันเองอ่ะใช่ปะ
เฮ้ยกูลืมไปกูไม่มีกุญแจกูปลดล็อกรถอยู่เพื่อนคิวใหม่ดิ คิวกุญแจมา159
ไม่รู้อะไอ้เหี้ยสักพักนึงก็ซิบกันด่ากันอะ เกตมึงต้องไปรับเกตหรือเปล่าแจ็ค ไปรับเกตปะ
แต่เกรดครับเกรด
เออไปดิ
อยากเล่นแบบถอดบัตรนะครับได้ไหม
อย่าเลย
ทำไม
เสียว
ลุงแจงอะครับ โอ้
เอาอาวุธนะสักน้อยๆก็ได้สวิต
โอ้ยอะไรใครมีบนรถอ่ะ
มีแอดมินบินหัวเราหรือเปล่า แอดมินไม่อยู่ชัวร์
ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่ามาอยู่อีกแล้ว ครับ
ติดต่ออะไรบ้างครับ
เซตเกตโรงเรียนให้หน่อยครับ150,000
ผมทำไม่เป็นอ่ะ
อ่ะแล้วมาแอคเพื่ออะไรครับเนี่ย
เมื่อก่อนว่าทำไง
เออ
ถามให้แป๊บหนึ่งครับ
แบงค์
ครับลุง
หลอดเลือดบั๊กหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ มันไม่ขึ้นอะไรเลยอ่ะลองฮิวหน่อยได้ปะ1 2
ได้ครับได้ครับ
เออไม่บั๊กละ
ไม่ใช่ว่าแบบว่าหิวข้าวแล้วบักอะไรอย่างเงี้ยป่ะลุง
ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรไม่รู้
<laughs> มีพิรุษนะเราอ่ะมีพิรุษนะเดี๋ยวแป๊บนึง
ให้ไปเหลืองเขาเลยครับ เขาหลอกทีมงานแล้ว
ไม่เป็นไรผมเอาคืนได้หลอดเลือดหลอดอะไรพวกเนี้ยเราเอาคืนได้
ทำเป็นเหรอ
ผมถามก่อนเลยลุงผมก็ทำไม่เป็นหรอกผมถามก่อน
มันทำไม่ได้
ทำได้ลุงมันทำได้มันทำได้หายไปเลยอ่ะหายทำได้
ก็ตายเด็กเกาะกูก็มีอ่ะก็ต้องคืนเกาะเกาะยา
เออ
มันจะยุ่งยากไป
เอ้ยบอกเอ้ยเรียกทักลี่หน่อยครับทักลี่มันดึงเกาะผมไปวันก่อน10 ตัว เรียกทักลี่หน่อย
ลี่ไม่อยู่เลยครับยังไม่มาเลยครับ
มีแอดมินให้คืนได้ไหมล่ะตอนนี้ไม่อยู่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ
ตามไปหน่อยครับตามไปทักลี่ได้ครับไม่ได้โกหกครับ
เออทักลี่มันลบเกาะในตู้ผมเหมือนกันนะประมาณ300กว่าตัว
ผมว่ามันไม่น่ากล้าลบของลุงนะครับผมว่าอันนี้น่าจะแบบว่าน่าจะปล้นแล้วครับอันนี้คือปล้นพระเจ้าครับอันเนี้ย
ตามได้ครับเนี่ย
กำลังครับกำลังตามให้ครับ
ลบทั้งเกตลบทั้งเกาะเลยครับผมยังไม่ได้บอกขอคืนเลย อะไรแอดมินเข้าเวรแค่นี้ก็นอนแล้วเหรอ ส่งค่าจ้างไหมเนี่ย 3-4 แสนเนี่ยฮะ
เจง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 หลายแสนเลยแหละ
เนี่ยเดือนหนึ่งใช้กับครึ่งล้าน
ทักลี่ไม่อยู่นะครับแต่เดี๋ยวของลุงผมเอาอาหารคืนครับ
อ้าว
ไม่มีใครตอบผมเลยเขาเงียบกันหมดเลย
เอาอะไรอ่ะ
ไม่มีด้วย
ไม่อันนี้คุณเอาอะไรอ่ะ
ผมขอสบู่คืนนะลุง ทำให้ลุงแล้วขอสบู่คืนแล้วกัน เนาะทำไปละ
คำสั่งก็ไม่มี
ได้เลยผมทำอะไรไม่ได้เลยผมเป็นลูกกระจอกเขาอยู่ตอนเนี้ย ไม่ได้เลยไม่มีใครอยู่เลยครับเงียบกิ๊บผมคุยคนเดียวเนี่ย
ร้อยองค์เอกอะ
ไม่มีใครอยู่เลยครับล็อกเอ็กวันนี้เหมือนน่าจะติดธุระมั้งครับไม่เห็นเลย
โอ้มีธุระอะไรติดหญิงก็บอกว่าติดหญิงมาติดธุระ
ไม่รู้เหมือนกันครับผม
เจ๊แล้วมึงจะได้เกรดไหมเนี่ยไอ้แจ็คสัตว์
ฝากเรื่องเกาะด้วยครับ
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวจัดการให้ครับ
ผมก็ต้องปั๊มยา ผมเป็นรุ่นเทรนนิ่งอะตอนนี้
เฮียอย่างเฮียเลยนะไม่มีเกาะไอ้สัตว์ตั้งตัวไม่ทันเลยนะโดนแทงอ่ะ เฮียหาจริงหรอกไอ้เฮียเม้งไอ้สัตว์หาจริง
มันมึนจัดเลย
ว่ามันโดนหลอกหลายรอบแล้วนะไอ้เรื่องแบบเนี้ยไอ้เหี้ย มึงเคยหลอกมันไม่ใช่หรอมึงจำไม่ได้ไอ้เหี้ยเอ็กซ์ปะ ขอฮิวเอ้ยทักลี่ดีกว่ามึงขอฮิวไอ้ทักลี่กูจำได้
มันโง่ไอ้เหี้ยทักลี่อ่ะ
ไม่ต้องจับโรงเรียนหรือเปล่าแจ๊คมึงจับโรงเรียนยัง
ยังครับยังครับ
มึงต้องจับโรงเรียนถึงมึงจะได้ใบเกต